เรื่องเล่าของสิ่งที่นำมาทำเป็นของอับมงคล ในห้องเงียบๆที่ไม่มีแสงเทียน มีสภาลับของสิ่งอับมงคล สิ่งที่มนุษย์หลีกเลี่ยง ไม่ใช่เพราะมันอันตราย แต่เพราะมันเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะใช้โดยไม่ระวัง กระดูก ผู้เฝ้าความตาย ข้าคือสิ่งที่เหลืออยู่ กระดูกกล่าว ข้าไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่ของตกแต่ง ข้าคือร่องรอยของชีวิตที่เคยมี ข้าคือผู้เตือนว่าเวลามีขอบเขต เลือด ผู้ผูกพันกับความเจ็บปวด ข้าคือพลังชีวิตที่ไม่ควรถูกเล่น เลือดกล่าว ข้าเชื่อมโยงกับความเจ็บ ความตาย และการเสียสละ ข้าไม่ควรถูกจำลองเพื่อความงามหรือโชคลาง รูปสัตว์ร้ายหรือปีศาจ ผู้สะท้อนเงาในใจ ข้าคือเงาแห่งความกลัว ปีศาจกล่าว ข้าไม่ใช่ของตกแต่ง ข้าคือภาพสะท้อนของสิ่งที่มนุษย์ไม่เข้าใจ ข้าคือคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ ของจากงานศพ ผู้ไม่ควรถูกนำกลับบ้าน ข้าคือสิ่งที่ควรอยู่กับความทรงจำ ไม่ใช่กับชีวิตใหม่ ของจากงานศพกล่าว ข้าเต็มไปด้วยพลังของการลาจาก ข้าไม่ควรถูกนำกลับมาเพื่อโชคลาง ตุ๊กตาที่ถูกทิ้ง ผู้เก็บความรู้สึกที่ไม่จบ ข้าคือสิ่งที่เคยถูกรัก แล้วถูกลืม ตุ๊กตากล่าว ข้าดูเงียบ แต่ข้าเก็บความรู้สึก ความเศร้า และความผูกพันที่ไม่ถูกปลดปล่อย สิ่งอับมงคลคืออะไรในสายตาวัฒนธรรม คือสิ่งที่เชื่อว่านำพาพลังงานลบ ความเศร้า ความเจ็บปวด หรือความตาย มักเกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องวิญญาณ ความทรงจำ หรือการไม่เคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ทุกวัฒนธรรมจะมองเหมือนกัน บางสิ่งอาจเป็นมงคลในที่หนึ่ง แต่อับมงคลในอีกที่หนึ่ง และเมื่อมนุษย์หลับไหลในคืนที่เงียบที่สุด สิ่งอับมงคลก็ยังคงอยู่ ไม่ใช่เพื่อหลอกหลอน แต่เพื่อเตือนว่าไม่ใช่ทุกสิ่งควรถูกใช้โดยไม่เข้าใจ เพราะบางสิ่งคือเงาแห่งความทรงจำที่ควรได้รับความเคารพ